พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาลูกหลานเหลนโหลนที่เขามาเที่ยวบ้านผมเนี่ยส่วนใหญ่รู้ดีครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีเพียงน้ำดื่ม ให้กินเท่านั้นหลายคนครับบ่นว่าไม่ชอบหลายคนบ่นว่ามันกร่อยและผมเองอะก็ชอบลงรูปไปซื้อน้ำทีหนึ่งเนี่ยยี่สิบแพ็คจ่ายเงินไปทีครั้งละพันครั้งละพันแต่หลังจากนี้ไม่เอาแล้วนะครับเสียทั้งเวลาเสียทั้งค่าน้ำมันแถมยังมีขยะพลาสติกเต็มบ้านจะเอาขวดไปขายก็คงจะไม่คุ้มวันนี้ก็เลยลองเปิดใจครับใช้เครื่องกรองน้ำดื่มระบบ RO จากแบรนด์ Philips Water รุ่น เอ ดี ดี หกเก้าหนึ่งศูนย์ โดยสำหรับรุ่นนี้เองเนี่ยมีสองสีสันให้เลือกนะครับนั่นก็คือสีขาวและสีดำวิธีการทำงานของตัวเครื่องเขาเนี่ยผมอนุมานด้วยตัวผมเองนะว่าเหมาะสำหรับคนที่เช่าคอนโดอยู่เพราะว่าไม่สะดวกในการขนย้ายน้ำหลายๆแพ็คขึ้นตึกลงตึกและที่สำคัญครับเราเช่าคอนโดเขาเนี่ยเราคงไม่สามารถไปตัดต่อท่อประปาของห้องเขาได้และถ้าเกิดใช้เครื่องกรองน้ำดื่มที่มีสายท่อประปาเอาไปต่อเข้ากับซิงค์ล้างจานมันก็คงจะเกะกะเทอะทะที่ผมหยิบยกเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังไม่ใช่อะไรหรอกครับเพราะว่าวิธีการติดตั้งเครื่องกรองน้ำดื่มรุ่นนี้เนี่ยเขาเพียงแค่เสียบปลั๊กและใส่น้ำสะอาดเข้าไปที่แท้งน้ำด้านหลังซึ่งจุได้สี่ลิตรและด้านในของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีแท้งเก็บน้ำสะอาดที่พร้อมดื่มอีก หนึ่งจุดห้า ลิตรนั่นเองเมื่อทำตามขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็พร้อมที่จะใช้ฟังก์ชันต่างๆของตัวเครื่องครับสำหรับใครที่ไม่เคยใช้เครื่องกรองน้ำระบบ RO แบบนี้มาก่อนเลยนะครับตอนที่เราเปิดเครื่องครั้งแรกผมแนะนำไว้อย่างนี้ครับว่าน้ำแรกที่เราเติมเข้าไปในเครื่องเนี่ยอย่าเพิ่งเอามาดื่มกินครับเพราะว่ากระบวนการของเขาเนี่ยจะมีการเอาน้ำสะอาดตรงนั้นไปวิ่งผ่านทุกระบบที่อยู่ในไส้กรองครับมันเลยอาจทำให้มีตะกอนหรือรวมไปถึงครับมีฟองฟอดฟอสีขาวลอยอยู่บริเวณแท้งเก็บน้ำซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่รู้เนี่ยอาจจะนึกไปได้ว่าเอ๊ะทำไมน้ำมันสีแปลกๆใช่ไหมผมแนะนำครับว่าให้เครื่องทำงานให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาน้ำที่อยู่ในแท้งเนี่ยไปเททิ้งก่อนนะครับแล้วรอบที่สองเนี่ยเราเติมน้ำสะอาดเหมือนเดิมแล้วก็กดให้น้ำเนี่ยมันกรองและปล่อยออกมาที่แก้วของเราสักประมาณ ห้าหก แก้วทั้งหมดนี้เนี่ยกระบวนการเริ่มต้นของเครื่องกรองน้ำดื่มจะสะอาดและสมบูรณ์ที่สุดครับคล้ายๆกับเป็นการล้างเครื่องเพื่อใช้งานครั้งแรกโดยหลักๆแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกน้ำสะอาดที่เราต้องการได้ว่าจะเอาเป็นความจุเท่าไหร่เริ่มต้นตั้งแต่น้อยสุดครับหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรถ้าต้องการไปมากกว่านั้นให้พอดิบพอดีกับหนึ่งแก้วเนี่ยก็จะได้ปริมาณสองร้อยสิบมิลลิลิตรหรือถ้าเกิดว่าใครอยากได้ปริมาณพอดิบพอดีกับกระติกขนาดเล็กก็สามร้อยมิลลิลิตรครับและปริมาณสูงสุดเท่าที่เมนูจะมีให้กดก็เป็นกระติกน้ำขนาดใหญ่สูงสุดสามารถกดได้ทีเดียวห้าร้อยมิลลิลิตรครับและคำถาม ง่ายๆครับที่ผมเองก็สงสัยนั่นแหละ เครื่องกรองน้ำดื่มรุ่นนี้เนี่ยสามารถทำอุณหภูมิน้ำแบบไหนได้บ้าง ผมคงคาดหวังเอาไว้เองครับว่าใครอยากจะกดน้ำดื่มปุ๊บแล้วเย็นทันทีฉับไวแข็งแรงเนี่ยไม่สามารถทำได้ในรุ่นนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดื่มน้ำดื่มที่กรองมาแล้วเป็นอุณหภูมิห้อง สามารถใช้ฟีเจอร์เลือกปริมาณน้ำได้เลยทันที เลือกปุ๊บกดปั๊บดื่มปุ๊บ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการน้ำอุ่นๆ หรือน้ำร้อน เพื่อเอาไปชงชา ชงกาแฟหรือต้มบะหมี่สำเร็จรูปเนี่ย เราสามารถที่จะเลือกโหมดความร้อนได้จากฝั่งซ้ายบนนะครับ เขาก็จะมีน้ำให้เลือกความร้อน สาม ระดับครับ เริ่มตั้งแต่น้ำอุ่นๆ สี่สิบห้า องศาเซลเซียส ระดับที่สองเนี่ยร้อนขึ้นมาหน่อยครับ ชงชานี่น่าจะเหมาะครับ แปดสิบห้า องศาเซลเซียส แล้วปิดท้ายด้วยการแบบกึ่งต้มกึ่งทำให้สุก ความร้อนจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า องศาเซลเซียสครับ เฉพาะในโหมดของน้ำอุณหภูมิร้อนก่อนที่เราจะกดปล่อยน้ำได้ เราจะต้องไปกดปุ่มคำว่า Safety Lock ก่อนนะครับ ให้ไฟมันดับลง หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปทัชไปแตะที่ปุ่มปล่อยน้ำ เพราะว่าปุ่มนี้เองเนี่ยเป็นปุ่มในการป้องกันเด็กมาเล่นตัวเครื่องนะครับ ไม่ให้น้ำร้อนลวกมือนั่นเองจุดเด่นจุดหนึ่งของเครื่องกรองน้ำดื่มรุ่นนี้นะครับ ที่เขาเคลมเอาไว้ว่าเขาสามารถทำให้น้ำปกติอุณหภูมิห้องเนี่ยร้อนได้เร็วสุดภายใน สาม วินาทีครับ ใครที่แบบชีวิตเร่งรีบมากๆ อยากได้ตอนนี้อยากได้เดี๋ยวนี้ อยากให้มันร้อนทันที ก็จะต้องเป็นเครื่องกรองน้ำดื่มรุ่นนี้แหละ และด้วยความอยากรู้นะครับว่าน้ำร้อนสุดเท่าที่เครื่องจะทำได้เนี่ยมันสามารถใช้ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้หรือไม่นะฮะเราก็ตั้งไว้เลย เก้าสิบห้า องศาเซลเซียส แล้วเราก็ไม่รอครับ เรากดปล่อยน้ำโดยทันทีเลย ส่วนในเรื่องปริมาณนะ ถ้าใครกะไม่ถูกเนี่ย เราก็กดๆไปก่อนแหละ เมื่อน้ำมันไม่พอก็เติมเสริมเข้าไป แล้วก็สามารถแตะทัชอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันหยุดได้ เมื่อรอครบ สาม นาทีครับ ตามมาตรฐานอุตสาหกรรมในการต้มมาม่าที่คนไทยรู้จักกันดี หลังจากนั้นเนี่ยเส้นนุ่มครับ พร้อมรับประทานทำน้ำร้อนภายใน สาม วินาทีนั้น มันของจริงครับ เพราะว่าผมไปเปรียบเทียบมาแล้วครับ ในรุ่นอื่นๆที่อยู่ในท้องตลาดเครื่องกรองน้ำดื่มเนี่ยส่วนใหญ่ครับเขาทำอุณหภูมิเย็นได้ก็จริงแบบที่ผมต้องการเลย หรือไม่ก็ทำน้ำร้อนได้ก็จริง แบบที่เครื่องนี้ก็ทำได้เหมือนกัน แต่ไอความเร่งรีบอะเราจำเป็นต้องรอครับ อาจจะต้องรอประมาณ สามสิบ วิอาจจะต้องรอไปประมาณ หนึ่ง นาทีกว่า กว่าที่ความร้อนมันจะไปถึงตามที่เราตั้งค่าไว้ มันก็เลยเกิดข้อแตกต่างและ หากใครใช้ชีวิตรีบจัดๆก็ต้องรุ่นนี้แหละ และถ้าถามว่าเมื่อเราใช้โหมดน้ำร้อนที่สุด เก้าสิบห้า องศาเซลเซียสเนี่ยเขากินไฟมากไหมตามสเปคนะครับที่สติกเกอร์แล้วก็ในใบคู่มือได้ระบุไว้ เขาจะกินไฟเต็มที่อยู่ที่ สองพัน วัตต์ ก็ประมาณเครื่องทำน้ำอุ่นที่อยู่ในห้องน้ำนั่นแหละ เอาล่ะคราวนี้เรามาพูดถึงน้ำที่เรากรองมาเพื่อดื่มเนี่ยสะอาดเพราะอะไร อย่างตอนแรกเราบอกไปแล้วว่าระบบของเขาคือ RO ชื่อเต็มของเขาคือ Reverse Osmosis ครับ ก็คือการกรองด้วยฟิลเตอร์หลายๆชั้น ซึ่งถามว่าไส้กรองของเขาอะหน้าตาเป็นยังไง แล้วมันเปลี่ยนยากไหมเพราะว่าเครื่องกรองน้ำดื่มที่ดีเนี่ยไม่ใช่ซื้อมาครั้งเดียวแล้วใช้ยาวๆ สิบ ปีนะครับ จะต้องมีการเปลี่ยนไส้กรองฟิลเตอร์ด้านในด้วย ทุกๆกี่เดือนก็ว่าไปตามความคิดเห็นของผู้ซื้อ สอง เดือนครั้งก็แล้วแต่ถ้างบคุณมากพอ วิธีในการเปลี่ยนไส้กรองนั้นง่ายมากๆครับ เพียงแค่กดปุ่มด้านบนเนี่ยแล้วฝามันจะกระเด้งเปิดมาทันทีหลังจากนั้นเนี่ยเราก็หมุนตัวไส้กรองไปทางซ้ายครับหรือว่าทวนเข็มนาฬิกาเราก็สามารถที่จะถอดตัวฟิลเตอร์หรือไส้กรองน้ำออกมาได้ง่ายๆแบบนี้แล้วตามสเปค Philips Water บอกว่าไส้กรองควรจะเปลี่ยนทุกๆหนึ่งปีครับและผมก็ทำการสืบมาอย่างเรียบร้อยแล้วว่าไส้กรองอันนี้เนี่ยราคา สามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทคราวนี้ก็ต้องไปคิดต่อกันเอาเองครับว่าราคาไส้กรองเท่านี้เนี่ยคุณจ่ายได้ไหมหนึ่งปีครั้งหนึ่งอ่ะและสิ่งที่อยู่ด้านในไส้กรองนะครับเราไม่สามารถจะบิดเปิดดูด้านในได้แหละว่ามันหน้าตาแบบไหนแต่ด้วยความที่ว่าเขาจะต้องเขียนระบุเอาไว้ว่าด้านในกรองด้วยวิธีอะไรบ้างโดยที่น้ำสะอาดที่เราได้เติมลงไปที่แท้งด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยเมื่อไหลลงไปที่ฟิลเตอร์จะโดนกรองด้วยไส้กรอง พี พี ครับซึ่งเป็นการกรองสนิมกรองตะกอนกรองไรแดงรวมไปถึงสิ่งสกปรกขนาดใหญ่หลังจากนั้นก็จะถูกกรองด้วยไส้กรองคาร์บอนครับที่จะมีการกำจัดศัตรูพืชที่ตกค้างรวมถึงกลิ่นของคลอรีนที่ปนมากับน้ำประปานั่นแหละหลังจากนั้นครับก็จะมีเป็นไส้กรอง พี พี อีกหนึ่งชั้นเพื่อกรองอนุภาคขนาดเล็กและไปต่อกันที่หัวใจหลักหัวใจสำคัญครับไส้กรอง RO ซึ่งจะเป็นการกรองแบคทีเรียไวรัสและก็โลหะหนักออกไปจากน้ำสะอาดที่เราได้เติมลงไปและปิดท้ายด้วยการกรองด้วยไส้กรองคาร์บอนครับเป็นการปรับปรุงรสชาติให้ดีและเหมาะสมกับการดื่มกินมากยิ่งขึ้นและแน่นอนครับเรื่องที่หลายๆคนกังวลก็คือถ้าเราซื้อ Philips Water รุ่นนี้มาใช้เนี่ยเออแล้ววันใดวันหนึ่งไส้กรองของยี่ห้อเขาเองเนี่ยมันจะยังมีวางขายอยู่หรือเปล่าวันใดวันหนึ่งของมันก็อาจจะขาดตลาดหรือไม่ผลิตไปแล้วก็ได้แต่ทาง Philips Water เนี่ยเขามีการการันตีเอาไว้จากผู้ผลิตครับหากว่าภายในสิบปีนี้เนี่ยลูกค้าไม่สามารถหาไส้กรองมาเปลี่ยนได้คุณสามารถถือไส้กรองอันเนี้ยไปซื้อเครื่องใหม่ได้เลยครับในราคาไส้กรองโหดปะเอาเรื่องปะ เมื่อน้ำในแท้งที่จุน้ำสะอาดใกล้หมดนะครับเขาก็จะมีการแจ้งเตือนเป็นไอคอนที่หน้าจอของเขาด้วยซึ่งขั้นตอนนี้นะครับถ้าให้ดีเนี่ยเราสามารถปิดเครื่องแล้วก็นำแท้งไปเติมน้ำได้เลยครับอย่าปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งนานครับเพราะว่ามันไม่ส่งผลดีต่อเครื่องและสำหรับคนที่รู้อยู่แล้วนะครับว่าเราเนี่ยดื่มน้ำเยอะหรือว่าในบ้านเรามีครอบครัวหลายคนเนี่ยเราต้องการจะกดน้ำดื่มติดติดกันสัก สาม สี่ ห้า แก้วแน่นอนครับว่ากระบวนการทำงานของตัวเครื่องนั้นอาจจะไม่เอื้ออำนวยให้สามารถกดน้ำในปริมาณเยอะๆได้เพราะว่าถ้าเราดูกันที่ขนาดความจุน้ำสะอาดที่ถูกกรองแล้วสเปคอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลิตรเราสามารถจะกดน้ำมาดื่มได้เต็มที่ก็คือ หนึ่งจุดห้า ลิตรครับหลังจากนั้นจะต้องรอตัวเครื่องเขาทำงานแป๊บหนึ่งไม่เกิน สามสิบ วินาทีครับเขาก็จะมีไอคอนขึ้นอยู่ที่หน้าจอด้วยนะว่าณขณะนี้กำลังอยู่ในโหมดการกรองน้ำดื่มอยู่ให้รอแป๊บหนึ่งถ้าเกิดว่าการทัชไปที่ปุ่มการปล่อยน้ำแล้วน้ำไม่ไหลออกมานั่นแหละครับเขากำลังรอกระบวนการกรองน้ำอยู่อย่าเพิ่งใจร้อนนะ
ว้า
เรามาพูดถึงขั้นตอนในการใช้งานกันบ้างดีกว่านะครับเราก็เพียงแค่เลือกปริมาณน้ำที่อยากได้อุณหภูมิที่อยากได้เมื่อครบตามปริมาณที่เราเลือกพร้อมดื่มครับ part นี้ผมไม่มีการตัดไม่มีการต่อไม่มี jump cut แน่นอนครับน้ำออกมาจากเครื่องนี้เดี๋ยวผมดื่มให้ดู ต้องบอกก่อนว่าน้ำที่ผมใช้เติมเข้าไปในเครื่องเข้าไปในระบบเนี่ยมันคือน้ำประปาที่ออกมาจากก๊อกห้องครัวครับพอมาผ่านเครื่องกรองปุ๊บเนี่ย ผมจะสรุปง่ายๆสั้นๆแบบนี้นะครับเบื้องต้นไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีกลิ่นคลอรีนแล้วก็ไม่มีรสชาติที่รู้สึกว่าแหม่งๆแปลกๆไม่ได้มีความคล้ายกับการดื่มคลอรีนถามว่าคุณนิวเคยดื่มคลอรีนเหรอเคยครับผมเคยไปเที่ยวภูกระดึงครับแล้วตอนนั้นยังวัยรุ่นอยู่ไม่ค่อยมีตังค์เราก็เลยไปกรอกน้ำก๊อกหน้าห้องน้ำดื่มครับผมมีพยาน สี่ห้า คนช่วยยืนยันได้ซึ่งนะวันนั้นเองอ่ะเหม็นด้วยครับแล้วรสชาติไม่ดีเลยแต่ที่ยอมดื่มเข้าไปได้เพราะว่าภูกระดึงมันหนาวครับพอน้ำมันอุณหภูมิเย็นน่ะอะไรมันก็ดื่มเข้าไปได้หมดครับแต่อันเนี้ยเป็นน้ำอุณหภูมิห้องผมกดให้ดูอีกทีนึงนี่ครับอุณหภูมิห้องตอนนี้คือสามสิบสององศาเซลเซียสผมดื่มให้ดู ไม่มีสีไม่มีกลิ่น ไม่มีรสชาติแต่ถามว่ามันคล้ายกับน้ำที่ผมดื่มกินอยู่ทุกวันหรือเปล่า อืมผมว่ามันคล้ายตรงที่ว่ารสชาติเนี่ยปลายมันแอบหวานๆแต่ละคนคิดเห็นไม่เหมือนกันครับย้ำกันอีกทีสำหรับเรื่องนึงครับที่ผมรู้สึกกันนะว่าถ้าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันสามารถผลิตออกมาเป็นน้ำเย็นได้อุณหภูมิประมาณสัก สิบถึงสิบห้า องศาอะไรเงี้ยแบบเย็นไม่ต้องเย็นมากอะผมว่ามันจะ work กว่านี้นะครับเพราะว่าดูจากราคาค่าเครื่องทำได้เพียงแค่อุณหภูมิห้องกับน้ำร้อนผมรู้สึกว่ามันยังไปไม่สุดอยากได้น้ำแบบกินแล้วแบบแก้กระหายได้น้ำเย็นอะไรประมาณนี้ไม่ต้องถึงขั้นผลิตน้ำแข็งได้หรอกความรู้สึกสำหรับเครื่องนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ กินให้หมดแก้วไปเลยไหมไหนๆก็กินแล้ว คราวนี้เราพาทุกท่านนะครับมาคำนวณในเรื่องความคุ้มค่ากันบ้างดีกว่าและผมเองก็อยากรู้ซะด้วยเพราะว่าผมเปิดมาด้วยเรื่องของทุกๆเดือนผมจะต้องขับรถครับไปซื้อน้ำแพ็คหนึ่งเนี่ยประมาณสักหกสิบบาทซื้อครั้งหนึ่งก็ประมาณสักยี่สิบแพ็คครับจ่ายเงินครั้งหนึ่งเป็นพันพันบาทมันคุ้มมากกว่าที่เราซื้อเครื่องกรองน้ำดื่มของ Philips Water รุ่นนี้หรือเปล่าเราก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมครับเขาบอกว่าไส้กรองหนึ่งแท่งเนี่ยที่มีอายุการใช้งานหนึ่งปีสามารถที่จะกรองน้ำสะอาดที่ดื่มได้เนี่ยนับเป็น ห้าพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ขวดผมก็เลยเอาข้อมูลตรงนี้ครับไปถามเพื่อนคนหนึ่งที่เก่งมากเวอร์ Google Gemini ครับช่วยคำนวณให้หน่อยได้ป่าวว่าเครื่องรุ่นนี้เนี่ยจะสามารถกรองน้ำดื่มได้ปีละกี่ขวดถ้าเกิดว่าขวดนั้นๆเนี่ยมีความจุหกร้อยมิลลิลิตรเทียบเท่ากับน้ำดื่มที่ผมดื่มกินเป็นประจำคำตอบที่ได้ก็คือไส้กรอง Philips Water ที่อยู่ในรุ่นนี้เนี่ยสามารถกรองน้ำดื่มออกมาได้ สาม พันสามร้อยสามสิบสาม ขวดครับ คราวนี้เราก็เลยต้องมาคำนวณย้อนกลับครับว่าไอ้ สามพันสามร้อยสามสิบสาม ขวดที่เครื่องนี้สามารถกรอง มันจะตีเป็นมูลค่าเงินที่อันไหนถูกกว่าอันไหนประหยัดกว่า เจ้า Philips Water รุ่น เอ ดี ดี หกเก้าหนึ่งศูนย์ เนี่ยเขาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทนะครับ ถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับการซื้อน้ำทุกเดือนจำนวน ยี่สิบ แพ็ค แพ็คละ หกสิบ บาท เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อครั้งต่อเดือนเนี่ย ผมจะต้องซื้อซ้ำๆแบบนี้ได้เกือบ สิบ เดือนครึ่งครับ โดยที่ผมจะได้น้ำดื่มทั้งหมด สองพันห้าร้อยยี่สิบ ขวด คิดเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทพอดีแบบเป๊ะๆ หากเราดูจากการคำนวณต้นทุนณตอนนี้นะ Philips Water รุ่นที่เราพูดถึงอยู่เนี่ย ผลิตน้ำได้ สามพันสามร้อยสามสิบสาม ขวด มากกว่าการที่คุณขับรถไปซื้อน้ำดื่มสิงห์ก็จริงครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ครับ ผมยังไม่ได้เอาไปรวมเข้ากับค่าไฟที่ต้องจ่ายเครื่องกรองน้ำ รวมไปถึงยังไม่ได้เอาไปรวมเข้ากับค่าน้ำประปาที่จะต้องเติมเข้าไปในเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้ และปิดท้ายครับ ผมยังไม่ได้เอาไปรวมกับค่าไส้กรองที่เราจะต้องเปลี่ยนทุกปี แต่ว่าความคุ้มค่าที่เป็นหมัดฮุกเอาชนะการขับรถไปซื้อน้ำขวดได้ก็คือ เจ้า Philips Water รุ่นที่เรารีวิวอยู่เนี่ยในปีแรกๆมันยังไม่คืนทุนมันยังไม่คุ้มค่าเครื่องหรอกครับ แต่ว่าปีต่อๆไปเนี่ยเมื่อเราเอาต้นทุนค่าไส้กรองที่แท่งละ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท มาคำนวณเนี่ยเราก็จะพบว่าค่าน้ำดื่มต่อหนึ่งขวดกลายเป็นว่าถูกกว่าครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียว ถ้าให้พูดกันแบบเข้าใจตรงๆก็คือในหนึ่งปีเนี่ยเราเสียค่าไส้กรอง สามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นต้นทุนแฝงพวกค่าไฟค่าประปา แค่นั้นเลยครับ และทั้งนั้นทั้งนี้ครับจุดที่แตกต่างกับการที่เรามีเครื่องกรองน้ำดื่มเป็นของตัวเองอยู่ที่บ้านอยู่ที่คอนโดเนี่ยไม่เหมือนกับการที่เราไปซื้อน้ำแพ็คน้ำขวดอย่างไร เวลาที่เราอยากจะดื่มน้ำเราก็จะต้องเอาแก้วไปวางตรงตำแหน่งตรงนี้ หรือเอาขวดไปจ่อรอที่ในตำแหน่งที่น้ำกรองมันจะไหลออกมา ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดื่มน้ำเย็นๆคุณก็จะต้องมากรอกน้ำครับแล้วเอาขวดพวกนี้เนี่ยไปยัดใส่ตู้เย็นอีกครั้งหนึ่ง หลายๆคนมองว่ามันไม่ค่อยสะดวก มันไม่ค่อยสบาย มันจะต้องมีคนหนึ่งครับในบ้านที่จะต้องมา นิวเอ้ยกรอกน้ำให้แม่หน่อย ขัดจังหวะเล่นเกมของเด็กน้อยจริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ความสะดวกสบายของแท้เนี่ยยังไงแล้วน้ำดื่มขวดที่ขายเป็นแพ็คแบบนั้นมันสะดวกกว่า เพราะว่าแกะออกจากแพ็คแล้วก็ยัดเข้าตู้เย็นได้เลยไง เพราะฉะนั้นครับจุดประสงค์ของเครื่องกรองน้ำดื่มรุ่นนี้ก็เลยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายในปีที่สองเป็นต้นไปจริงๆแหละ เอาล่ะ คราวนี้เราย้อนกลับมาเรื่องราคาที่เราต้องจ่ายครับ ถ้าเกิดว่าใครซื้อผ่านแพลตฟอร์มที่เขารองรับการผ่อนอย่าง Shopee เนี่ย คุณสามารถใช้บัตรเครดิตกสิกรครับ ผ่อนไปเลยครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน หรือถ้าเกิดว่าใครมีบัตรสมาชิกของ อีออน เนี่ย มันจะเฟี้ยวกว่าตรงที่ว่าคุณผ่อนไปเลยครับ เต็มที่คือ สามสิบหก เดือนกับดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตกแล้วเดือนหนึ่งจ่ายเพียงแค่ไม่ถึง สี่ร้อยสามสิบ บาท และทั้งหมดนี้ที่เราเล่ามานะครับเขารับประกันเฉพาะตัวเครื่องเนี่ยให้นานถึง สอง ปีครับ เอาเป็นว่าใครดูแล้วเกิดคำถาม ใครดูแล้วอยากจะมาช่วยคำนวณว่าแบบนั้นแบบนี้หรือ solution วิธีการที่เราจะดื่มน้ำสักขวดนึงเนี่ยแบบไหนมันคุ้มที่สุด แบบไหนมันสะดวกและดีที่สุด ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าคนอื่นคิดเหมือนผม แล้วผมเนี่ยอาจจะคิดต่างจากคนอื่นอย่างไรกันบ้าง เข้ามา discuss กันคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้เลย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คงจะต้องทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและดูคลิปนี้จนจบ อย่าลืมนะใครอยากจะสั่งซื้อไปใช้งานเนี่ยผมได้ทำการแปะลิงก์ไปแล้วทุกช่องทาง รวมไปถึงใส่ตะกร้า YouTube ซ้ายล่างของคลิปนี้ไว้ด้วยเช่นเดียวกัน เอาเป็นว่าเราจากลากันเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีเครื่องกรองน้ำดื่มที่น่าสนใจแบบนี้อีก จะมีฟีเจอร์อะไรที่ว้าวกว่านี้แปลกใหม่กว่านี้ คุ้มค่ามากกว่านี้ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ไปแล้วครับ สวัสดีครับ